สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวเหลิมอีกแล้วครับผม เช่นเดิมเช่นเคยครับ มื้อนี้บ่าวเหลิม มีเมนู มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอีกแล้วครับผม นั่นก็คือ น้ำตกเนื้อครับผมน้ำตกเนื้อครับผม เบิ่งแหน่พี่น้อง
Wow.
ตกเนื้อครับผม มาเลยครับเด้อพี่ๆอยู่ต่างประเทศอยู่นอกประเทศในประเทศทุกผู้ทุกคนครับ มากินข้าวนำบ่าวเหลิมครับมื้อนี้ ได้น้ำตกเนื้อครับผม ขอตรวจขอไปเขาบ่ได้เห็นวิธีการทำให้เบิ่งครับผมนะครับมื้อนี้ผักเฮาก็มี หน่อไม้ครับหน่อไม้ เบิ่งแน่นี่หน่อไม้ หน่อไม้ แล้วก็ ยอดม่วงหิมพานต์ครับ ผักซี่ครับผม ทั้งผักซี่ใบเลื่อยแล้วก็ ผักซี่จีนครับ แล้วก็ บักพริกหน่วยครับกับบักแข้งครับผม ขาดบ่ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง นั่นก็คือ ข้าวเหนียวครับผมข้าวเหนียวครับ ขาดบ่ได้ครับ มาเลยครับเด้อครับผมบัดนี้มา ข้าวเหนียวกับหัวจะหนึ่งหนึ่งแล้วไม่ไหม้หรอกมันฮ้อน แซ่บๆน้ำบ่าวเหลิมครับ อันนี้ลูกโดดครับผม ลูกโดด อันนี้แม่โดดครับผม อันนี้แม่โดดครับ คัก มากับมาบัดนี้ เดี๋ยวบ่าวเหลิมไปชิมให้เบิ่งกัน รสชาติมันเป็นแนวใด พี่น้อง รสชาตินี่ แซ่บครับผม น้ำตกเนื้อนี่ บ่าวเหลิมตี แบบขอแบบนัวๆหน่อยครับผม นัวดีบ่าวเหลิมเฮ็ด เฮ็ดไปน้ำ กินไปน้ำย่องอย่างของไปน้ำครับผม เอามาครับบัดนี้มา เอาละเอาแท้แล้ว จวดครับผมจวดจวด พริกหน่วย เอาใหม่ เอาใหม่กับหวานดีครับ เอาใหม่ใหม่ๆเลย อืม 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 เข้ากันครับพี่น้อง ลูกโดด ลูกโดด อืม หวาน ว่าพี่น้องโอ้ แซ่บครับมื้อนี้ ผ่านครับบ่าวเหลิมให้ผ่านครับ น้ำตกเนื้อครับ ยังเจียวเลย มื้อนี้บ่าวเหลิมก็ดี ขอลาไปก่อนนะครับ ก็เช่นเดิมเช่นเคยครับก่อนเฮาจากกัน คือเก่าครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหลิมเด้อครับเด้อครับผม ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับ และขอบคุณคนที่กำลังที่ที่เข้ามารับชม คลิปบ่าวเหลิมเด้อครับเด้อครับผม บ่าวเหลิมกับบ่มีหยังที่สิตอบแทนให้ดอกครับก็มีแต่ที่สร้างสรรค์ผลงานดีๆเพื่อให้ คนที่สนับสนุนบ่าวเหลิมรับชมบ่าวเหลิมเดี๋ยวได้รับชมครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามารอเบิ่งกันว่าบ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมครับผม ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นี่บ่าวเหลิมน่ะ กินบ่สุภาพจังไดก็ขอโทษขออภัยครับ แต่ว่าคันกินเหลือจังซี่ก็บ่าวเหลิมก็บ่ได้ถิ่มนะครับเด้อครับผม บ่าวเหลิมก็เก็บไว้กินต่อครับ หางเทื่อมันก็หลายครับบ่าวเหลิมก็กินบ่เบิดครับเอามื้อนี้ก็บ่หลายแล้วครับ ก็ได้ขอลาไปก่อนครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับผม